ฝาแฝดชัดๆ จุ๋ย วรัทยาอวดภาพคู่ลูกชายน้องพีเจ แต่แคปชั่นแม่น่าเอ็นดูมาก มีแฟนคลับติดตามเยอะมากจริงๆค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่ม พุฒ พุฒิชัย กับภรรยาคนสวย จุ๋ย วรัทยาและลูกชายน้องพีเจ ซึ่งนอกจากความน่ารักแล้ว บ้านนี้เขายังหน้าตาดีทั้งบ้านเลยด้วยค่ะ อย่างก่อนหน้านี้บ้านนี้เขาก็ไปเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์กันมา แม้ว่าตอนนี้ตัวจะกลับมาแล้ว แต่ว่าจุ๋ยกับพุฒยังคงโพสต์ภาพไม่หยุด อย่างล่าสุดจุ๋ยก็ได้ออกมาเผยภาพคู่ลูกชาย น้องพีเจ แต่งานนี้แคปชั่นของจุ๋ยนั้นบอกเลยว่าน่าเอ็นดูมากๆ เพราะว่าเหมือนแม่นั้นพยายามอยากจะให้ลูกชายหน้าเหมือนตัวเอง โดยจุ๋ยโพสต์ภาพพร้อมระบุว่าหน้าเหมือนแม่บ้างแหละเนาะ โอ้ยเอ็นดูคุณแม่จริงๆเลยค่ะ งานนี้ก็มีแฟนๆเข้ามาช่วยปลอบใจใหญ่เลยว่า น้องพีเจนั้นก็มีส่วนเหมือนแม่ คอมเมนต์รัวๆเลยว่า ยิ้มเหมือนแม่สุด ป้าเนตรเก่า น่ารักที่สุด Beauty Mom and her little kid ลูกแม่หน้าเหมือนแม่มาก น่ารักน่าชัง ได้ความน่ารักของแม่มาเต็มๆ